เชิญท่าน ลิณธิภรณ์ครับ
ค่ะ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวลิณธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะ หลังจากที่ดิฉันได้อ่านรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำปี 2565 เนี่ย ดิฉันมีข้อสังเกตอยู่หลายประการค่ะ ขอสไลด์ ด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ค่ะสไลด์แผ่นถัดไปเลยค่ะ ในรายงานผลการปฏิบัติงานฉบับที่ดิฉันถืออยู่นี้นะคะ ระบุว่าในปี 2565 เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณแบ่งเป็นอุดหนุนทั่วไปมากถึง 1,707 ล้านบาท และใช้เป็นเงินนอกงบประมาณอีก 1,815 ล้านบาท รวมทั้งสิ้นของงบประมาณที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับการจัดสรรคือ 3,523 ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะได้ระบุในหลายส่วนงานที่กล่าวถึงการใช้งบประมาณที่เกี่ยวกับการพัฒนาคน พัฒนางาน และพัฒนาองค์กรค่ะ แต่สิ่งที่ฉันอยากตั้งข้อสังเกตก็คือ หลังจากการดำเนินงาน 1 ปีจนมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เกิดขึ้นในปี 2566 งบประมาณเหล่านี้ถูกใช้ในการพัฒนาคน พัฒนางานและพัฒนาองค์กร อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ท่านประธานคะ ขอสไลด์แผ่นถัดไปค่ะ ในส่วนที่ 4 ของรายงานฉบับนี้ ส่วนข้อสังเกตของคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีเนื้อหาที่น่าสนใจมากค่ะ ในท่อนแรกระบุว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งมุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงระบบการเลือกตั้ง ให้มีประสิทธิภาพ สามารถจัดการเลือกตั้งได้อย่างสุจริตและเที่ยงธรรม ในเนื้อหาส่วนนี้ยังระบุถึงวิสัยทัศน์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งไว้ด้วยนะคะว่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องเป็นที่ยอมรับระดับสากลในกระบวนการการเลือกตั้งอย่างมืออาชีพ ท่านประธานคะไม่เพียงเท่านั้นค่ะเนื้อหาในส่วนนี้ยังระบุอีกค่ะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนและพัฒนางานโดยการเน้นการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้อย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง ทั้ง3ด้านค่ะ ด้านแรกในแง่ของการพัฒนาคนในรายงานเนี่ยระบุว่าต้องเน้นพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติหน้าที่รู้เท่าทันเทคโนโลยีและปฏิบัติงานด้วยความสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายส่วนด้านการพัฒนางานก็เน้นเสริมสร้างระบบและการพัฒนากระบวนการอย่างมีมาตรฐาน เน้นการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนประสิทธิภาพรวดเร็วเสมอภาคเป็นธรรมค่ะนอกจากนี้ในแง่ของการพัฒนาองค์กรก็เช่นกันค่ะเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุว่าต้องมีการพัฒนาองค์กรเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือและศรัทธาในการบริหารการเลือกตั้ง เพื่อให้เกิดความสุจริตและเที่ยงธรรม ท่านประธานคะตัวอย่างที่ดิฉันยกให้เห็นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นคำสำคัญหลายอย่างที่ระบุไว้ คำว่าสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมซ้ำกันไปมาประกอบกับคำว่าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือและศรัทธาในระบบการบริหารการเลือกตั้งขอสไลด์แผ่นถัดไปค่ะ แต่ข้อสังเกตที่ดิฉันพบค่ะ ด้วยงบประมาณกว่า 3,524 ล้านบาท อันเป็นงบประมาณที่ไม่น้อยเลยที่ต้องสามารถสร้างให้เกิดความสุจริตโปร่งใส และความเชื่อมั่นศรัทธาในการเลือกตั้งหากมีการจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสมค่ะท่านประธาน แต่หากเราดูรายจ่ายหมายเหตุที่ 19 มีค่าใช้จ่ายหนึ่งค่ะที่ดิฉันสนใจและตั้งข้อสังเกตก็คือมีการระบุค่าใช้จ่ายเรื่องการรับรองอาหารว่างและเครื่องดื่มที่มีมูลค่าสูงถึง 44 ล้านบาท ซึ่งการตั้งงบประมาณตรงนี้สูงกว่าปี 2564 กว่า 37 ล้านบาท ซึ่งดิฉันอดตั้งคำถามไม่ได้ค่ะการเพิ่มขึ้นของงบประมาณส่วนนี้ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพต่อองค์กรอย่างไรจึงอยากเรียนสอบถามไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งถึงเหตุผลการเพิ่มขึ้นของงบประมาณส่วนนี้ค่ะ สไลด์แผ่นถัดไปเลยค่ะ โดยเฉพาะหลังการเลือกตั้งค่ะท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้ปฏิเสธรายงานผลการนับคะแนนแบบเรียลไทม์จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไม รวมถึงมีการรณรงค์รายชื่อผ่าน change.org ที่มีประชาชนร่วมลงชื่อกว่า 1. แสนล้านคน แม้สิ่งเหล่านี้จะไม่มีผลในทางกฎหมายค่ะท่านประธานแต่มันคือภาพสะท้อนของวิกฤตที่ประชาชนเสื่อมความศรัทธาและขาดความเชื่อมั่นต่อการบริหารจัดการการเลือกตั้งหรือไม่ ท่านประธานคะ ดิฉันต้องขอสารภาพค่ะ ดิฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งที่เกิดกระแสดังกล่าวเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาทั้งที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้มีแผนจัดทำโปรแกรมการรับสมัคร เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบออนไลน์ร่วมกับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณลาดกระบังค่ะโดยมีงบประมาณในการจัดสรรราว 20 ล้านบาทแต่ปรากฏว่างบประมาณตัวนี้ไม่ได้รับการอนุมัติเพราะว่ามีมูลค่าที่สูงเกินไป และไม่สามารถทำให้เกิดการรายงานอย่างเรียลไทม์ได้ดังนั้นค่ะจึงตั้งข้อสังเกตว่าการปรับลดงบประมาณในเรื่องค่ารับรองอาหารว่างและเครื่องดื่มเนี่ยจะทำให้ระบบ การทำงานของกกต.มีประสิทธิภาพมากกว่านี้หรือไม่ค่ะ จากประเด็นนี้ค่ะดิฉันคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่กกต.ต้องเตรียมความพร้อมในอนาคตค่ะเพราะเรากำลังจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นและจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในอีก4ปีข้างหน้าค่ะ ท่านประธานคะนอกจากการจัดสรรงบประมาณที่ไม่เหมาะสมแล้วดิฉันอยากเสนอว่าเราควรใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาค่ะโดยการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน โดยทีมวิจัยความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติได้เสนอว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการเลือกตั้งได้และยังสามารถลดการโกงการเลือกตั้งได้อีกด้วยค่ะท่านประธานคะนี่คือการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวค่ะ เมื่อรัฐบาลเพื่อไทยมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านระบบบล็อกเชนอยู่แล้วดิฉันคิดว่าเราสามารถพัฒนาระบบบล็อกเชนเพื่อนำมาปรับใช้กับการเลือกตั้งให้ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะเพราะเราจะมีฐานข้อมูลของประชาชนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกว่า 56 ล้านคนค่ะ ดิฉันจึงอยากจะฝากไปถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ลองพิจารณาข้อเสนอแนะของดิฉันดูเพื่อให้การเลือกตั้งในอนาคต สุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมเพื่อฟื้นความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือความศรัทธาของคณะกรรมการการเลือกตั้งกลับไปอีกครั้งค่ะให้พวกท่านเป็นความหวังที่พวกเราประชาชนได้ไว้ใจให้ท่านในการบริหารจัดการอำนาจของพวกเราขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ